และจากปัญหาราคายางพาราตกต่ำรัฐบาลได้ส่งเสริมพร้อมสนับสนุนงบประมาณในการสร้างงาน โดยที่ชาวบ้านตำบลวังทรายพูนอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรได้รวมกลุ่มกันเพิ่มมูลค่ายางพารา และสร้างงานสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้ง ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ชาวบ้านในตำบลวังทรายพูนอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรที่ว่างจากงานในช่วงหน้าแล้งประมาณ 30 คน รวมกลุ่มการแปรรูปยางพาราเป็นวัสดุผลิตภัณฑ์ยางอะไหล่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องสูบน้ำ และวัสดุลูกยางต่างๆ ที่บริเวณกลุ่มเกษตรกรอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปจังหวัดพิจิตรตั้งอยู่ภายในวัดเนินหัวโลตำบลวังทรายพูนอำเภอวังทรายพูนซึ่งจัดขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชนสร้างคนจนเป็นคนรวยเพื่อเพิ่มมูลค่ายางพาราให้เกษตรกรมีงานทำมีรายได้เสริมเพิ่มการระบายยางพาราหลังจากราคายางพาราในท้องตลาดตกต่ำโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลผ่านชุมชนสหกรณ์เกษตรอุตสาหกรรมยางแห่งประเทศไทย ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราบอกว่าจากราคายางพาราในท้องตลาดที่ตกต่ำในช่วงนี้ได้นำยางพารามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางอะไหล่รถยางอะไหล่เครื่องสูบน้ำโดยใช้แรงงานชาวบ้านที่ว่างงาน
ก็สามารถขายในพื้นที่ได้ แรงงานวัตถุดิบในพื้นที่ตลาดในพื้นที่ถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูคุณภาพมาจัดการระบบให้ดีขึ้นนำเงินมาทุนมาหนุน ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าจะแก้ปัญหาเรื่องยางราคาตกต่ำแก้ได้ทั้งระบบเลยครับ
ชาวบ้านเนี่ยที่เนี่ยมีงานทำ แล้วก็ตอนนี้ราคายางก็ยิ่งตกต่ำด้วยเราก็เลยเอายาง มาตัวเนี้ยมาทำ เพื่อจะสร้างให้ราคายางเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วย อย่างคนเฒ่าคนแก่ก็สามารถทำได้
สำหรับเกษตรกรที่ว่างจากการทำนาในช่วงหน้าแล้งได้รวมกลุ่มเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราแทนการว่างงานเพื่อสร้างรายได้เสริมจุนเจือครอบครัวและปลดหนี้ต่างๆได้อีกด้วย
ถ้าใครไม่ว่างก็ไปทำงานส่วนตัวได้ เป็นอาชีพเสริม ก็ดีอ่ะดีก็สมัยก่อนอยู่เปล่าๆอยู่เฉยๆหลังจากทำไร่ทำนาแล้วก็ ไม่มีงานอะไรก็เที่ยวเตะไป แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีงานทำในหมู่บ้านก็ดี มีรายได้เพิ่มขึ้นจุนเจือครอบครัว
คือส่วนหนึ่งก็ดีนะครับในราคาก็ วันละ300 บาทก็เป็นรายได้ที่พอใจที่ไม่ได้แบบอพยพแรงงานไปกรุงเทพมีปัญหา มันก็เป็นการที่ว่าเสริมรายได้ นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาทำได้อะไรต่างๆคือเราไม่ได้กีดกัน คนที่ว่างงานต่างๆนะครับแต่ถ้า
นับว่าการรวมกลุ่มเพื่อนำแผ่นยางดิบมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆของกลุ่มแปรรูปชุมชนสร้างคนจนเป็นคนรวยวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรแห่งนี้เป็นการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำได้ในระดับหนึ่งของรัฐบาลและเป็นการเพิ่มมูลค่ายางพาราตลอดจนสร้างงานในชุมชนและสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งอีกด้วย